สวน ปลอดสารพิษนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ครับ บนพื้นที่นะครับ ไม่ถึง1ไร่นะครับ ประมาณ <coughs> 2 งาน นะครับ อัปเดตนะครับ ความคืบหน้านะครับ ปลอดสารพิษ1,000,000%นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มออกดอก ผลิดอกออกผลกันแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะครับผม ปลอดสารพิษ1,000,000%นะครับ ไม่มีการ ใช้สารเคมี นะครับ โดยเด็ดขาดนะครับ ห้ามใช้สารเคมีโดยเด็ดขาดนะครับ ผมจะสร้างแหล่งตรงนี้ให้เป็น แหล่งอาหารที่ปลอดสารพิษนะครับ เริ่ม ผลิดอกออกผลกันแล้วนะครับสำหรับ ถั่วนะครับวันนี้จะเป็น ถั่วค้างนะครับ บ้านเราเรียกถั่วค้างนะครับ ช่องตรงกลางนะครับ ก็จะแบ่งไว้ทำแปลงผักนะครับ ด้านขอบแล้วก็จะให้มีพื้นที่ว่างน้อยที่สุดนะครับ ใช้ประโยชน์ให้เต็มที่นะครับ ถ้าเรา <coughs> ตรงนี้เคยเป็น ที่นามาก่อนนะครับสำหรับ ไร่ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้นะครับ ปรากฏว่านะครับก็ ขายข้าวนะครับได้ปีละ ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ก็เลยเปลี่ยนนะครับมาทำแบบนี้นะครับ โดย อาศัยแนวคิดนะครับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของ พระองค์ท่านนะครับ ในหลวงรัชกาลที่9นะครับ โดยใช้ความคิดของตัวเองนะครับ ไม่ได้เรียนแบบใครนะครับ ปรับ ให้เป็นของตัวเองนะครับ ก็มีการศึกษาบ้างนะครับ ตาม YouTube ตาม สื่อต่างๆบ้างนะครับแหล่งเรียนรู้นะครับ แล้วก็มาปรับใช้นะครับ ปรากฏว่าก็ได้ผลนะครับ ได้ผล 100% นะครับ จากแทนที่เรานะครับทำนาตรงนี้นะครับ เรา ปีหนึ่งขายได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แต่ถ้าทำแบบนี้นะครับ เราสามารถ ทำกินได้ตลอดทั้งปีนะครับ มีแหล่งน้ำนะครับ ตาม ทฤษฎีของเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ แค่2งานนะครับ ไม่ถึงไร่นะครับ ผมบริเวณตรงนี้นะครับ ด้านข้างก็จะมี ปลูกทุกอย่างนะครับที่กินได้นะครับกินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินนะครับ ถั่วบริเวณฝั่งนี้ก็ ออกผลแล้วนะครับ ให้เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับโดยที่ไม่มีสารเคมี โดยเด็ดขาดนะครับ เริ่มดกกันแล้วนะครับ เก็บผลผลิตได้แล้วนะครับ เก็บผลผลิตได้หลายกิโลแล้วนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นกระท่อมน้อยคอยรักนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับถั่วก็สั่งได้นะครับ ปลอดสารพิษ 1,000,000% นะครับ เราไม่ใช้สารเคมีโดยเด็ดขาดนะครับ นี่คือจุดประสงค์หลักเลยนะครับ ไม่ใช้สารเคมีนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นทุ่งนานะครับอีกประมาณ14ไร่นะครับ โตกันแล้วนะครับ ยาวมากครับ แต่ละฝักก็จะยาวกว่ายาว เกือบ2ไม้บรรทัดนะครับเกือบ60ถึง70เซนได้ครับ60เซนติเมตรได้ครับ2ไม้บรรทัดเลยนะครับ ถั่วฝักยาวนะครับ วันนี้พามาชมสวนนะครับ ตะไคร้ครับตะไคร้ก็โตกันแล้วนะครับ มีบางคนบอกว่าทำไมครูชัยถึงชอบการเกษตรนะครับ เพราะว่าครูชัยอยู่กับการเกษตรมาตั้งแต่เกิดแล้วนะครับ ลูกชาวไร่ชาวนานะครับ เราอยู่แบบนี้นะครับอยู่แบบ ชีวิตแบบพอเพียงนะครับไม่ต้อง อะไรมากมายนะครับ เริ่มดกกันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งโน้นครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นไผ่ กินซุงนะครับไผ่กินซุงนะครับ กิมซุง มีทั้งหมดประมาณ6ต้นด้วยกันนะครับจะพาไปชมนะครับ นี่เป็นแหล่งน้ำนะครับ กล้วยน้ำว้านะครับ <coughs> มีฟักทองครับ มีกระท่อมน้อยคอยรักนะครับ ปลูกทุกอย่างครับ <coughs> ให้ <coughs> พื้นที่เนี่ยมีประโยชน์มากที่สุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือนะครับ มะเขือ พอเยอะพอสมควรนะครับ อันนี้ก็เป็นกิมซุงอีกนะครับกิมซุง เขาเริ่มออกหน่อกันแล้วนะครับ สังเกตว่านะครับไม่มีสารเคมีเลยนะครับก็จะมี แมงนะครับมากัดอันนี้เรื่องธรรมชาตินะครับ ปล่อยให้เป็นเรื่องธรรมชาติเลยนะครับเรา จะ ไม่ฉีดยาสารเคมีโดยเด็ดขาดนะครับ อันนี้ก็กิมซุงนะครับ มะเขือครับ มะเขือพวงนะครับ มะเขือขาวนะครับ มะนาวครับ อันนี้เริ่มออกอันนี้ออกหน่อแล้วนะครับกิมซุงนะครับ มะละกอครับตะไคร้ โตกันแล้วนะครับ ปลูกง่ายมากครับ จากที่เป็นพื้นที่ว่างเปล่านะครับ ในยามที่หลังเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จ ก็จะกลายมาเป็นพื้นที่แบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราทำนาก็จะได้ข้าวไม่กี่กระสอบนะครับ บางคนบอกเสียดายพื้นที่นะ แต่ครูชัยบอกไม่เสียดายครับ คนเราคิดไม่เหมือนกันได้นะครับ คิดต่างได้ครับ ขอให้มีประโยชน์ก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชะอมนะครับที่ปลูกไว้ ได้ผลแล้วนะครับ เก็บผลผลิตได้แล้วนะครับ ต้นโตแล้วนะครับ สำหรับมันที่เห็นนะครับเป็น มัน5 นาทีนะครับไม่ใช่มันสำปะหลังนะครับ มัน5 นาทีนะครับ โหระพาครับ โหระพา ตะไคร้งามมากเลยครับตะไคร้นะครับ อันนี้ก็โหระพานะครับ อันนี้เป็นถั่วนั่งนะครับถั่วนั่ง กล้วยหอมทองนะครับกล้วยหอมทอง พันเตี้ยนะครับ ตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วลึก3 เมตรเลยนะครับสำหรับบ่อนะครับ เราก็เผื่อไว้3 เมตร นะครับ3 เมตรเผื่อเวลาฝนตกมานะครับ มันก็จะ ทำให้ดินเนี่ยทรุดลงนะครับแน่นอนนะครับอันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ ดินทรุดลงไปนะครับก็จะตื้นขึ้นนะครับก็จะเหลือประมาณ2 เมตรครึ่งนะครับ ประมาณ2 เมตรครึ่งนะครับ นี่ตะไคร้สวยมากเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นกล้วยไข่เกษตรนะครับไข่เกษตร ก็จะมีบวบนะครับบวบหอมนะครับ ฝั่งนี้ครับ ขึ้นร้านนะครับ เนี่ยครับถ้าโดนน้ำฝนนะครับ พังทลายหน้าดินนะครับ หน้าดินโดนฝนนะครับก็จะเป็นธรรมชาตินะครับ เขาก็จะพังลงไปก็จะเหลือ ประมาณ2 เมตรนะครับความลึกนะครับของน้ำ2 เมตรครึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแตงไทยนะครับฝั่งนี้ ให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดคือ ปลอดสารพิษครับนี่ก็บวบนะครับบวบหอม นี่แตงไทยนะครับที่ครูชัยปลูกไว้ครับพี่น้อง ลูกหนึ่งนะครับ ลูกใหญ่มากครับ พันธุ์สีทองนะครับ ปลูกง่ายนะครับแล้วก็ตายยากด้วยครับสำหรับแตงไทยนะครับ กินได้ทั้ง ดิบและสุกนะครับ หล่นแล้วครับหล่นแล้ว ครับหล่นออกจากควันนะครับหล่นออกจากควันเรียบร้อย อันนี้ก็หล่นแล้วนะครับหล่นพอดีเลยครับ ใน2 ลูกนะครับ เก็บไปทำขนมได้เลยนะครับ แตงไทยพันธุ์สีทอง เดี๋ยวจะเก็บไปทำขนมนะครับวันนี้ เอาละครับเดี๋ยวฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ